สวัสดีค่ะ ครูอึ้งยิ้มมาแล้วนะคะ วิชานี้นะคะเป็นวิชาสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นวิชาที่ 10 นะคะ ของเดชคัมภีร์นางพญาภาค 2 ค่ะ เป็นเคล็ดลับสุดยอดวิชามหาเสน่ห์นะคะ ที่ครูฤทธิ์จะถ่ายทอดให้กับผู้หญิงทุกคนค่ะ ผ่านมาแล้ว 10 กระบวนท่านะคะ ตอนนี้เป็นกระบวนท่าสุดท้ายแล้วค่ะ ที่อยากจะฝากไว้ให้กับทุกคนนะคะ วิชาสุดท้ายเนี่ยเราเรียกว่านางพญาไร้ใจค่ะ นางพญาไร้ใจเนี่ยชื่อฟังดูเหมือนฉันไม่แคร์ฉันไม่มีหัวใจแล้ว ก็ประมาณนั้นเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะ อยากให้ทุกคนฝึกนะคะ ฝึกวิชานี้ วิชาไร้ใจคืออะไร ให้คุณนิ่ง แล้วก็สงบ แล้วก็ปล่อยวางให้ได้มากที่สุดค่ะ การที่คุณไร้ใจเนี่ย หมายถึง คุณ ไม่ต้องเอาหัวใจ ลงไปคิดเลยค่ะ ลงไปรับรู้ความรู้สึก เวลาที่คุณทุกข์ หรือเวลาที่คุณคิดมาก เวลาที่คุณคิดมากว่าผู้ชายจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สถานะเราจะเป็นยังไง คุณ ไม่ต้องเอาใจลงไปรู้สึกเลยค่ะ ให้คุณปล่อยวางไปเลย อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด อะไร เขาจะมีคนใหม่ เดี๋ยวก็ต้องเกิดอยู่ดี คิดทำไมให้มันปวดหัวปวดสมองนะคะ ให้เราสู้เอาเวลาไปอ่านหนังสือ ไปทำอะไรที่เราชอบดีกว่าค่ะ ถ้าคุณอยู่ในสภาวะนี้เมื่อไหร่ สภาวะปล่อยวาง คุณจะไม่เกิดการที่จะไปเหวี่ยงวีนผู้ชาย ไม่จับผิดผู้ชาย ไม่หาเรื่องทะเลาะผู้ชาย เพราะคุณไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่ได้คิดว่า เขาเนี่ยจะ นอกใจเราหรือว่าไม่ได้คิดเลยว่าเขาจะ อยากที่จะทิ้งเราหรือเปล่า หรือว่าทำไมเขาถึงไม่มาตอบข้อความเรา ทำไมเขาหายไป ทำไมเขาถึงดูไม่ให้ความสำคัญกับเราเนี่ยแหละค่ะ เพราะคุณไร้ใจไง คุณไม่ได้เอาใจลงไปคิดลงไปรู้สึกเลย อะไรก็อย่างนั้นแหละ เธอจะรักฉัน ฉันก็โอเค แต่ถ้าเธอ ไม่ได้อะไรก็ คุณไม่ได้เอาใจลงไปคิดไง คุณสงบนิ่งไป เอาเวลาไป อยู่กับตัวเอง เอาเวลาไปโฟกัสที่ตัวเองค่ะ โฟกัสคือให้ความสำคัญกับตัวเองมากๆ ให้ความสำคัญและเห็นคุณค่าของตัวเองมากๆ คุณจะไม่ทำให้ผู้ชายต้องอึดอัดใจ หรือบางทีเขาอาจจะสงสัยคุณด้วยซ้ำว่า คุณ อะไรกันแน่เนี่ยทำไมคุณดูลึกลับจังตกลงยังไงเนี่ยแล้วเขาเลยอยากจะพิชิตใจคุณรู้ไหมว่าเวลาที่ผู้ชายอยากจะรู้เรื่องของเรามากๆเนี่ยแล้วไม่รู้เนี่ย มันจะทำให้เขาอยากจะแต่งงานกับเราค่ะ เพราะว่าเขาอยากจะรู้เรารู้จักเรามากขึ้นรู้จักตัวตนเรามากขึ้น แล้วเราก็น่ารักกับเขาไม่ได้หาเรื่องเขา วิธีที่เขาจะรู้จักตัวตนคุณได้มากที่สุดก็คือการที่จะอยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณนี่แหละค่ะ โอเคนะหวังว่าทุกคนเข้าใจ วิชานี้นะคะ นี่คือวิชาสูงสุดที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยบรรลุวิชานี้ได้สูงสุดเลยค่ะ วิชานางพญาไร้ใจค่ะคุณต้องมีสภาวะนี้ให้ได้สภาวะที่คุณเนี่ยไม่ได้เอาใจลงไปคิดอะไรแล้วไม่ได้เอาใจลงไปรู้สึกไม่ได้เอาใจลงไปเล่นกับความรักที่มันต้องมีแต่ความหึงหวงความ ไม่สบายใจของแต่ละฝ่ายเนี่ยคุณไม่เอาใจลงไปเล่นตรงนั้นแล้วคุณปล่อยวางแล้วนี่แหละค่ะถ้าคุณอยู่ในสภาวะนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ย ผู้ชายเนี่ยจะ รักคุณมากค่ะจะ เขาเรียกว่า เหมือนคุณเนี่ยเหมือนเห็นคุณเนี่ยเป็นของที่วิเศษเป็นของที่มีคุณค่า แล้วเรื่องอะไรเขาจะทิ้งคุณไปคะเรื่องอะไรเขาจะทิ้งผู้หญิงแบบนี้ไปผู้หญิงที่ไม่เคยหาเรื่องอะไรกับเขาเลยผู้หญิงที่ ไม่เขาเรียกปล่อยวางได้ทุกเรื่องอะค่ะพอปล่อยวางทุกเรื่องเขาก็ รู้สึกว่า เนี่ยอยู่แล้วไม่ toxic กับเขาดีไม่ทำ toxic ก็คือไม่ทำให้เขา รู้สึกหนักใจรู้สึกว่าความสัมพันธ์เป็นพิษ โอเคค่ะหวังว่าเดชคัมภีร์นางพญาภาค2ครูอลิซนะคะ11กระบวนท่า11วิชาเนี้ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยบรรลุถึงการเป็นนางพญาที่แท้ทรูนะคะ <laughs> ที่แท้จริงค่ะของทุกคนนะคะอันนี้เป็นแค่ เคล็ดลับ สุดยอดวิชาภาคต่อจากภาคแรกนะคะแต่ว่าภาค2เนี่ยครูอลิซ ไม่ขายค่ะ <laughs> ครูอลิซให้ฟรีเลยค่ะไม่ขายค่ะทำเหมือนแม่ค้าไม่ขายค่ะฉันไม่ขายเธอ <laughs> โอเคค่ะวันนี้ครูอลิซต้องไปก่อนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามจนวิชาสุดท้ายค่ะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ